And front brake
Front brake.
and rear brake.
Rear brake.
Two times, one, two. After second time, kind of past the first cone. You went over the line, you touched the line.
มันยากตรงที่ว่าพอมันเป็นรถสกูตเตอร์ใช่ไหม แล้วมันพุ่งโคตรกดดันเราก็นั่งนับแล้วผิดไปแล้วหนึ่งข้อ ผิดไปแล้วสองข้อสามข้อ คลาส ซี เอ็ม วัน มีตัว C แล้วก็ตัว M แล้วก็ตัว หนึ่ง ไอ้เลขหนึ่งอืมได้มาแล้ว อันนี้นะคะก็คือบัตรใบขับขี่มอเตอร์ไซค์นะคะที่หลายคนอยากรู้ว่าหน้าตาใบขับขี่มอเตอร์ไซค์เป็นยังไงมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนบัตรประชาชนด้วยขับขี่รถยนต์ก็คือใบนี้นะคะก็คือตัว C นี่แหละ แล้วก็ตัว M ก็คือมอเตอร์ไซค์นะอันนี้ของมอสจะเป็น เอ็ม วัน เอ็ม วัน ก็คือจะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่สำหรับสำหรับขับบนทางด่วนได้นะคะ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้นะจะได้รู้ว่าการทำใบขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันยากขนาดไหนนะคะอ่ะเริ่มกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากเราไปจองนัดหมายทางออนไลน์นะคะ ก็เป็นเว็บไซต์ของ DMV นะคะ หรือเรียกง่ายๆก็คือกรมการขนส่งของอเมริกานะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นหน้าตึกของเขานะ จริงๆเราสามารถเดินเข้ามา walk in ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเรา appointment หรือว่าจองไว้เนี่ย มันจะมีช่องเฉพาะนะคะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องรอนานนะคะ พอเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาแสดงเอกสารให้เจ้าหน้าที่ดูก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ต้องจ่ายเงินค่ะ โดยในการสอบหนึ่งครั้งเนี่ยจะเสีย สี่สิบห้า เหรียญนะคะ หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ แล้วเราก็ต้องมาถ่ายรูปก่อน เสร็จแล้วก็จะเป็นสอบบนคอมพิวเตอร์ค่ะ เดี๋ยวดูผลกัน โอ้ยทุกคน เนี่ย เพราะว่าเราเตรียมความพร้อมไม่ดีนะคะ อ่านหนังสือน้อยมาก เอาจริงๆสารภาพเลยมอไม่ได้อ่าน handbook เลยนะคะ ไอ้เล่มเล็กๆที่เขาให้มา แต่ว่าเราอะไปไปอ่านพวกเก็งข้อสอบอะไรอย่างเงี้ย แค่มีเวลาแค่ประมาณครึ่งวันของเมื่อวานก่อนที่จะมาสอบเองนะ ความพร้อมมันก็เลยไม่มีเพียงพอ ปกติแล้วถ้าเขาเตรียมตัวกันเนี่ยอาจจะต้องเป็นเดือนเนาะ อ่านวนไปวนมามอสก็เตรียมตัวน้อยด้วย แล้วสมมติสิบข้อเนี่ยมันจะมีที่มอสอ่านเจอแค่ข้อสองข้อเท่านั้นเองนะคะห้ามผิดเกินห้าข้อ และระหว่างที่เราทำเนี่ยมันจะบอกเลยนะว่าเราตอบผิดหรือตอบถูก แล้วเขาก็เฉลยให้เราเลยนะก็เดี๋ยวมาใหม่แล้วกันฮัลโหลมาอีกแล้วค่ะ รอบสองนะคะ หลังจากที่รอบแรกเราก็สอบตกนะ เพราะว่าเตรียมพร้อมไม่ดีมอสก็เว้นไว้ประมาณเดือนนึงนะคะ ก็มาสอบใหม่ แต่คราวนี้เราเปลี่ยนที่สาเหตุที่เปลี่ยนที่เพราะว่าที่เก่าอ่ะมันไม่มีแบบ appointment ว่างเลยนะคะ เราก็ต้องหาที่ที่แบบที่ไหนที่ว่างภายในหนึ่งเดือน แล้วเราก็มาที่นี่ ที่นี่ Lincoln Park อยากจะบอกว่าอู้แถวยาวมาก ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้จองมานะคะ เห็นคนเข้าแถวแบบยาวมากเลย และครั้งนี้นะ อยากจะบอกว่ามอสห้าสิบห้าสิบเพราะอะไรรู้ป่ะ รอบที่แล้วเราก็คิดว่าเราจะ รอบที่แล้วมอสไม่ได้อ่าน handbook เลยใช่ป่ะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมอสอ่าน handbook มาประมาณแค่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคน แล้วก็เพิ่งอ่านเมื่อวานอีกแล้วนะ นิสัยไม่ดีเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะวัดดวงนะว่าจะผ่านหรือเปล่า ห้าสิบห้าสิบ แต่ถ้าไม่ผ่านก็เข้าใจ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เต็มที่นะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเราแอปเร็วไปหรือเปล่า แล้วก็ช่วงนี้มดก็แบบยุ่งๆหลายอย่างนะคะ อ่านก่อนหนึ่งวันอีกแล้ว มา เดี๋ยวรอลุ้นกัน นี่แถวยาวมากเลย แถวนะ เรียกนะคะ ก็เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราต้องนั่งรอ นั่งรอเขาเรียกเพื่อตรวจเอกสารก่อนนะคะ ส่วนห้องสอบก็จะอยู่ ข้าง ข้างหลังตรงนี้ของเรานะคะ ไม่ใช่ว่าเราแอปเวลาแล้วเราจะแบบได้เลย เราก็ต้องมานั่งรอเขาตรวจเอกสาร แต่มันก็จะเร็วหน่อย แต่ แต่ก็ไม่นานมากนะ ประมาณ สี่ห้า คิว แล้วก็ต้องเหมือนจะมีต้องแบบเช็คสายตาใหม่ คือทำทุกอย่างใหม่หมดเลย นี่ค่ะ โดนอีก สี่สิบห้า เหรียญ สี่สิบห้า เหรียญนี่ก็คือสอบได้สามครั้งนะคะ ทุกคน ดูจากหน้าก่อน ไม่ได้มุก ไม่ผ่าน คืออย่างนี้ค่ะ ใบขับขี่สำหรับการสอบมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ จะมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ข้อ ห้ามผิดเกิน ห้า ข้อ แล้วก็เวลาในการทำเนี่ยเขาทำได้ สาม ครั้ง แต่จริงๆเราไม่จำเป็นต้องทำสามครั้งเลย บางทีทำครั้งเดียว แล้วเราก็ออกมาอ่านหนังสือแล้วกลับไปรอบสองก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามอสก็ใจร้อนนะ เพราะว่าพอเรา test ครั้งที่สองใช่ไหมคะ มันก็จะมีคำถามที่ก่อนหน้านี้เรายังพอจำได้ไง แต่ว่าอาจจะเร็วเกินไป จริงๆเขาบอกว่าจะจะสอบใหม่เลยไหม ก็เนี่ยมาจ่าย สี่สิบห้า เหรียญแล้วก็มาสอบเลย มาบอกโอเค เดี๋ยวขอเว้นก่อน ขอเว้นระยะก่อนแล้วกัน ทุกคนแล้วรู้ไหม ความกดดันของการทำข้อสอบ ก็คือสมัยที่มอสสอบใบขับขี่รถยนต์ใช่ไหมคะ มันจะทำจนครบ แล้วเขาก็จะบอกเลยว่าเราผ่านหรือไม่ผ่าน แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่นะคะ ก็คือเราทำข้อหนึ่งปุ๊บ ถ้าเราผิดเขาจะบอกเลยข้อนี้ผิด แล้วข้อไหนถูก คือมันก็โคตรกดดัน เราก็นั่งนับแล้ว ผิดไปแล้วหนึ่งข้อ ผิดไปแล้วสองข้อ สามข้อ แต่จริงๆระหว่างทำอ่ะ มันสามารถ skip ข้ามคำถามได้ แบบคำถามไหนที่เราไม่ชัวร์แล้วเราค่อยกลับมาทำใหม่ แต่ว่าเราก็วัดดวงไปเลยไง มันก็เลยไม่ผ่านนะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เออที่นี่น่ารักมาก พูดดีมาก ก็เดี๋ยวต้องตั้งใจจริงๆแหละ แต่ก็รู้ตัวนะ เราเตรียมตัวมาแบบน้อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนคะ วันนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ ที่มอสมาสอบ ก็คืออย่างที่บอกครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองมอสเตรียมตัวไม่ดีนะคะ ตอนนี้มอสก็อยู่ DMV แต่ว่ามอสไม่ได้ถ่ายตอนที่เข้านะคะ ตอนนี้มอสออกมาแล้วแล้วนี่ทุกคน มอสผ่านแล้วนะคะผ่านข้อเขียนแล้วโอ้โหอยากจะบอกว่ามันมีคำถามลวงเยอะมากๆแต่ว่ารอบนี้มอสเตรียมตัวมาดีตรงที่ว่ามอสอะอ่าน handbook นะคะคู่มือของเขาเลยทุกคนสุดท้ายแล้วนะมอสว่าไอ้เก็งข้อสอบอะไรบางทีมันไม่ค่อยมีนะอ่านจาก handbook เลยค่ะข้อสอบก็มีแต่ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะก็ไม่มีภาษาไทยนะคือภาษาไทยสอบได้เฉพาะรถยนต์นะคะมันมันยังไม่ได้เลยนะคะเราจะต้องมาสอบขับรถนะคะก็เขามีเวลาให้เราหนึ่งปีเดี๋ยวเราก็ สอบขับรถกันแล้วเราถึงจะได้ใบจริงนะคะได้แล้ว ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ skill test นะคะก็จะเป็นแบบเรามาขับรถนะคะโดยมันจะต่างกับพวกรถยนต์ถ้ารถยนต์เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่นั่งไปกับเราแล้วก็ขับไปข้างนอกนะคะอันนี้ก็มอเตอร์ไซค์ก็จะซ้อมขับตรงนี้นะคะข้างหน้าเราก็จะมีคนมาสอบด้วยเมื่อกี้เขาก็ลองลองอยู่ตอนนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่เราก็มาลองได้นะไม่รู้เมืองไทยเราเข้าไปลองได้หรือเปล่าเขาเช่าเป็นรถแบบสกูตเตอร์นะคะอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีเพราะว่าถ้าขึ้นทางด่วนที่นี่มันต้องหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีแล้วเราก็ต้องใส่หมวกกันน็อกที่มี dot แต่สกูตเตอร์เหมือนง่ายแต่มันยากแล้วมันพุ่ง โอเคเราได้รถมานะคะทุกคนเดี๋ยวมอสก็ซ้อมขับวนรอบๆ DMV ไปก่อนนะเพราะว่ารถคันนี้มัน ไม่ค่อยถนัดมันเป็นสกูตเตอร์แล้วมันสูงสูงยังไงไม่รู้ว่า balance มันเหมือนไม่ค่อยได้มันเหมือนไม่เหมือนมอไซค์ที่แบบคล่อมไปปกติอะไรเงี้ย นี่ไงข้างหน้า ลงหลุมไม่เจ็บนะไม่เหมือน chopper chopper หลังแข็งอันนี้ลงแล้วนุ่มอยู่ มันยากตรงที่ว่าพอมันเป็นรถสกูตเตอร์ใช่ไหม แล้ว มันพุ่งแล้วตอนนี้โค้งกลมๆมันค่อนข้างที่เราพอบิดหน่อยมันก็จะเลยคือมันห้ามออกนอกวงกลมตรงนั้นแล้วขาก็ห้ามลงพื้นถ้าขาลงพื้นก็คือฟาวนะคะ โอเค เดี๋ยวรอลุ้นกันเดี๋ยวจริงๆแล้วมอสนัดเขาเอ่อสิบเอ็ดโมงตอนนี้ประมาณสิบโมงนะคะเดี๋ยวเราต้องเข้าไปข้างในก่อนเพราะว่าเราจะได้เอกสารที่เป็นแบบชั่วคราวไปยื่นก่อนแล้วเราค่อยมาสอบตรงนี้นะคะ ทุกคนคะตอนนี้ก็มาเช็คอินแล้วนะแบบเช็คอินใกล้เวลาสักสิบนาทีแล้วเราก็จะได้เอกสารเขาจะตรวจไอ้นี่แล้วนะ insurance ของรถแต่มอสก็บอกเขาว่าเราเช่ารถมาก็ได้แล้วก็เอาไอ้เนี่ย ไอ้ที่เราสอบข้อเขียนผ่านเอามาให้เขาดูนะคะจริงๆแล้วไอ้ใบที่สอบข้อเขียนเราก็สามารถขับได้ปกติ นะแต่ว่าห้ามมีคนซ้อนแล้วก็มีอายุอยู่ได้หนึ่งปีก็เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเขาบอกว่าให้มอสอะไปเอารถมาจอดรอเจ้าหน้าที่ตรงนี้ ตื่นเต้นอะ
Hey, how you doing?
Hi, I'm good.
Okay, good. You got your uh, paperwork with you?
Ah, yeah.
Thank you. You keep the insurance and registration with you.
Okay.
And what's your name?
Uh, Musla.
All right, my name is David. I'll be your examiner for today.
All right. Nice to meet you.
Nice to meet you. Hang on, let me write down your information real quick.
Mm-hmm.
And then your signature right here, applicant signature.
Yeah.
Is this automatic?
Uh, yes.
Automatic, okay.
Scooter, yeah.
That's good. Okay.
No gear.
No gear, okay. All right, before we start, let me check back of your helmet. Hang on. Back of your helmet.
Mm-hmm.
There you go, D O T approved. And then where is your starter switch,
Mm-hmm.
kill switch,
Yeah.
uh, throttle, and front brake,
Front brake,
and rear brake?
rear brake,
Okay, good. All right, so meet me.
and horn.
Oh, thank you. All right, meet me at motorcycle testing site over there, and we'll start the test.
<laughs> All right. See you. All right. ทุกคนเมื่อกี้เขาก็เช็คทั่วไปนะคะ ว่าสตาร์ทอยู่ไหน คิวสตาร์ทอยู่ไหน แล้วก็ไฟเลี้ยวอะไรยังไง แล้วก็เช็คว่าหมวกมี dot ไหมอย่างที่มอสบอกนะโอเค แล้วก็เดี๋ยวไปเจอเขาตรงนู้นเป็นพี่เดวิดนะ ตื่นเต้น
All right, so number one, um, we're gonna start from the cone and inside line right there in that area.
อ่าฮะ
So you're gonna go your motorcycle between there, around the cone this way. When you get up there, it's gonna be in the circle clockwise three times. Oh, I'm sorry, two times.
Two time.
Uh, clockwise two times, one, two. After second time,
อ่าฮะ
kinda past the first cone and come back in op- opposite direction.
Alright.
Um, three things to avoid. Please do not touch the ground.
อ่าฮะ
Do not touch the cone.
อ่าฮะ
And whenever you are in the circle, your front tire have to stay between the line.
อ่าฮะ
If you touch it, no problem. But if you go out, that's problem.
อ่า ฮะ
All right, so um, whenever you are ready, you go for it.
เอา
You can start from there, there, whatever you like.
อ๋อ อ๋อโอเคไปก็อย่างที่เจ้าหน้าที่บอกนะคะ เริ่มจากการขี่ผ่านกรวยนะคะ โดยห้ามชนกรวย แล้วก็ต้องมาวนวงกลมตรงนี้ค่ะ วนตามเข็มนาฬิกานะคะ ทั้งหมด สอง รอบ ความยากก็คือห้าม ล้อหน้าเนี่ยออกนอกเส้นเด็ดขาดนะคะทุกคนแล้วอย่างที่มอสบอกอะรถสกูตเตอร์อะคันนี้มันพุ่งมากก็ดูมอสอย่างเก่งพอเราบิดหน่อยมันก็จะพุ่งพอเราเหยียบเบรกมันก็เหมือนจะล้มอะทุกคนคือแบบเก่งมากนะคะก็วนทั้งหมดสองรอบนะเสร็จแล้วเราก็วนกลับนะคะแต่อยากให้ทุกคนดูดีๆเจ้าที่บอกเราแค่ว่าห้ามขาแตะพื้นกับห้ามชนกรวยแต่นี่ทุกคนมอสแอบทับเส้นไอ้ตรงด้านข้างๆนะคะก็เพิ่งมารู้ตอนเจ้าหน้าที่บอกนี่แหละ
Was a little close call right there. You went, you went over the line. You touched the line, the inside one, this one. So make sure, um, I mean, I will let you slide this time. Yeah, you can't. Whenever you go around the cone, yeah, you cannot touch the touch the line and come back in like that.
อ่าฮะ อ๋อ โอเค
Yeah, so
อ๋อโอเค So you need me do that is again or or just
no, no, we finished with this one.
I'll finish just
Now we are doing second part.
and talk.
This time, if you if you this happens, I can't. It's gonna be automatic disqualification.
อ่า ฮะ
So be careful with that.
อ่าฮะ
Number two, between those uh these two lines right there,
อ่าฮะ
you're gonna go up, and this time it's gonna be counterclockwise two times.
อ่าฮะ อ่าฮะ
So one, two, and just come back in opposite direction.
โอเค
This time, two things to avoid. Do not touch the ground
อ่าฮะ
and make sure your front tire stay between the line.
อ่าฮะ
And this is called slow ride, so don't go too fast.
โอเค
Yeah. Slow as possible.
โอเค
Yeah.
มาด่านที่สองค่ะทุกคนคราวนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องขับนี่ตรงๆนะแต่ว่าล้อห้ามออกนอกเส้นเลยแล้วที่สำคัญให้ขับช้าๆนะคะแล้วก็วนทวนเข็มนาฬิกาเอาอีกแล้วไอ้ฝั่งนี้ไม่ถนัดเลยทุกคนเอ้ยไปล้อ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 แล้วมันมันจะหลุดเฮ้ยหรือว่าเราหลุดไปแล้วแล้วเจ้าหน้าที่มองไม่เห็นนะทุกคนหรือว่าเป็นเพราะมุมกล้องมาลุ้นกันดูดิเฮ้ยเฮ้ยแล้วหนึ่งรอบผ่านไปมันนานจังวะเอ้ยอ้าวครบสองแล้วเหรออ้าวขากลับนี่นี่นี่ห้ามเลยมันจะเลยอย่างเดียวมันจะพุ่งนะอ่ะดูสิเจ้าหน้าที่จะให้มอสผ่านไหม
All right, that's okay. That was good.
โอ้
Here, you take this one and you're gonna go inside.
อ่าฮะ
Please go back to same window
อ่าฮะ
and they'll finish everything for you and they can answer all your questions there. Okay?
Alright, thank you so much, David.
No problem. Have a nice day.
โอเค ผ่านผ่านแล้วเดี๋ยวเราต้องเข้าไปข้างในข้างในต่อไปแจ้งเขานะ ผ่านแล้วทุกคนจริงๆตอนช่วงที่ม้วนเกลียวอะค่ะเขาระหว่างที่เราเกลียวอะเราห้ามเกินขอบเส้นสีขาวนะแต่ว่าเดวิดเขาใจดีเขาบอกโอเคอยู่เลยมันนิดเดียวเขาให้ตอนแรกมอสคิดว่าเขาอะจะให้เราไปขับแบบซิกแซกใหม่อีกรอบนึงอะไรเงี้ยมอสก็ไม่ได้ไม่เขาก็ให้ผ่านนะคะแล้วก็ตอนท้ายก็โอเคนะคือพอขับจริงแล้วมันตื่นเต้นมากเลยนะทุกคนแล้วก็อ้าวเขาไม่เห็นให้ใบที่ว่าไอ้นั้นเรามาว่าเราผ่านเขาบอกแค่ว่าให้มอสไปที่ประตูทำไมของพี่คนเมื่อกี้เขามีที่ให้อะเขียนอะ นี่ทุกคน temporary นะคะ มันจะเป็น class C and M one C ก็คือรถยนต์นะคะ M one ก็คือ motorcycle นะคะ โอเค อันเนี้ยมันเป็นใบชั่วคราว แล้วใบจริงจะมาเมื่อไหร่ เพราะปกติอะที่มอสเคยสอบรถยนต์อะมันจะประมาณ สอง อาทิตย์ แต่เขาบอกว่าช่วงเนี้ยเขาจะต้องเอาไปเช็คอ่าเขาบอกว่า immigration ด้วยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะใช้เวลานาน ถ้าเกิดว่าเกิน สอง เดือนเขาก็จะมีเบอร์ให้เราโทรไปนะคะ เดี๋ยวรอดูว่ามอสจะได้กี่เดือนนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะมอสก็จะให้เห็นนะคะว่าการอาสอบมอเตอร์ไซค์จริงๆมันก็ไม่ยากนะคะ แล้วก็ข้อสอบนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะถามว่าเออเอามาจากไหนคู่มือเลยทุกคนมันจะเป็นสมุดอ่าอ่าที่เขาแจกนะคะอยู่ในนั้นเลย แต่จริงๆมันก็จะมีแอปพลิเคชันนะคะ เดี๋ยวมอสจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันเนาะว่าแอปไหนที่มอสดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็มันจะมีแอปทั้งแบบเสียตังค์หนึ่งอาทิตย์ประมาณวันละหนึ่งเหรียญนะประมาณเจ็ดเหรียญต่อหนึ่งอาทิตย์แล้วก็จะมีแอปฟรีแอปฟรีก็อาจจะชอบมีโฆษณาหน่อย แต่ว่าอ่านมันก็ใกล้เคียงนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดนะทุกคนสุดท้ายแล้วจะต้องอ่านคู่มือของมันนะคะ แล้วก็ข้อสอบอ่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือมีแต่ภาษาอังกฤษนะคะไม่มีภาษาไทย แต่ถ้าใครที่สอบรถยนต์เนี่ยมันก็จะมีข้อสอบอาภาษาไทยด้วยนะคะ ไม่มั่นใจว่ามีรัฐไหนบ้างนะ แต่ว่ามอสอยู่แคลิฟอร์เนียเนาะก็จะเห็นว่าข้อสอบรถยนต์มันจะมีภาษาไทย แต่ว่ามอเตอร์ไซค์รัฐแคลิฟอร์เนียก็คือไม่มีข้อสอบภาษาไทยนะ คิดว่าน่าจะเป็นแบบทุกรัฐเลยนะคะ ก็เนี่ยแหละอ่ะเอามาให้ดูกัน ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างแล้วกันนะคะอ้อแล้วส่วนเช่ารถมอเตอร์ไซค์ทุกคนขอเมาส์หน่อยเถอะเมื่อยมือมากเลยอ่าเช่ารถมอเตอร์ไซค์นะคะ มันมอสเช่าผ่าน Ride Share มันจะเป็นแอปคล้ายๆกับ Turo คือเป็นคนทั่วไปเอารถมาปล่อยเช่าอะไรเงี้ย แล้วมอสก็เช่าใกล้ๆสถานที่ที่มันจะมีสอบ DMV นะคะ คือเราสามารถเลือกเองได้หมดว่าเราจะอาสอบ DMV ที่ไหน พอเราเช่าปุ๊บอะมันบอกว่าวันละประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เหรียญต่อวัน เราก็คิดว่าเออโอเคแหละ ราคามันจะแพงกว่ารถยนต์นะคะ แต่พอเราเช่าจริงปุ๊บทุกคนมันจะมีค่าธรรมเนียมค่านู่นค่านี่รวมแล้วนะคะมอสเช่ามาทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง เหรียญทุกคน จริง หนึ่งร้อยสิบสอง เหรียญ แล้วก็ความพีคคืออะไรรู้ไหม เขาหักอ่า deposit นะคะ หนึ่งพัน เหรียญ เยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะคืนให้นะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะโหดเหมือนกันนะสำหรับการเช่ามอเตอร์ไซค์ที่นี่นะคะมอสก็เช่ามาแค่ หนึ่ง วันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีรถมอเตอร์ไซค์เองก็ดี แต่ว่ามอสอยากเช่ามากกว่า เพราะว่ารถ chopper มอสมันก็อาจจะหนัก แล้วก็วงกลมมันค่อนข้างที่จะแคบเนาะที่เราไปไป skill test นะคะมอสว่าเช่ามันก็ง่ายกว่า แต่อีรถสกูตเตอร์เนี่ยมันก็จะพุ่งนะ ถ้ารถยนต์อะถ้าเราไปอ่า test drive เนี่ยมันจะมีเจ้าหน้าที่นั่งไปกับเรานะคะ อันนั้นอะแค่ข้อควรระวัง ถ้ามอสจำไม่ผิดนะ เพราะว่ามอสสอบมานานมากแล้วนะ เกือบสิบปีแล้ว ก็คือตอนหันอะไรเงี้ยต้องห้ามใช้แต่กระจกข้างต้องแบบหันทั้งคอทั้งอะไร แต่มอสว่าข้อสอบรถยนต์ง่ายกว่า <laughs> ไม่รู้นะสำหรับมอสรถยนต์ง่ายกว่า เพราะว่ามอเตอร์ไซค์อ่ะมันเหมือนจะง่าย แต่ข้อสอบบางข้อเราเลือกเราใช้ sense เราเลือกอะไรเงี้ย เช่นอ่ะทุกคนมอสลองยกตัวอย่างนะเขาถามว่าถ้ามอเตอร์ไซค์เนี่ยไปจอดอยู่ตรงสี่แยก เราจะต้องจอดเลนไหน เราก็แบบเฮ้ยมันต้องเลนขวาเปล่าเพราะที่นี่แบบขวาคือเลนช้าอะไรเงี้ยมอสก็ตอบขวาแต่จริงๆเขาบอกว่ามัน depend นะจอดเลนไหนก็ได้ อันเนี้ยมันจะอยู่ในคู่มือคือเราอย่าใช้ sense ของเราในการตอบนะคะถ้าใช้ sense ตอบเนี่ยมันก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันก็จะผิดนะคะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนอันนี้มอสก็เพิ่งรู้ถ้าเกิดว่าเราอะ อ่ะเมื่อกี้ที่มอสสอบใช่เปล่ามอสทำแค่สองเซตถูกไหมแล้วก็เสร็จแล้วมาเจอเจ้าหน้าที่แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยมีใบขับขี่ในอเมริกาเลยไม่มีใบขับขี่รถยนต์อ่ะเขาจะต้องให้เราขับออกไปข้างนอกแต่ข้างนอกไม่ได้ไกลนะแค่ขับออกมาตรงแบบบนถนนจริงๆเขาจะดูตอนเรามีแบบ stop sign ตอนขับเปิดไฟเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรามีใบขับขี่รถยนต์อย่างแล้วอ่ะอยู่แล้วนะคะอย่างมอสเนี่ยก็คือไม่ต้องแค่ test ตรงนั้นเองเนี่ยทุกคนแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันนะแต่จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราสอบ license แล้วแล้ววันนี้เรานัด skill test ใช่ไหมไม่ต้องไปเข้าแถวตรงแบบ make appointment นะเราจะต้องเข้ามาที่เป็นแบบว่า report here for drive test appointment เลยนะคะแต่แต่ละที่ก็แล้วแต่ตำแหน่งไหนไม่เหมือนกันบอกไว้ก่อนเพราะตอนแรกมอสก็งงๆไม่งั้นเราจะเสียเวลาไปต่อไปต่อแถวข้างหน้านะคะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนละไปหิวข้าวตื่นแต่เช้าเลยบาย